เอากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายนะครับ
แต่มันมีคนน้อยลงคนดูคนฟังน้อยลงนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฉะนั้นก็อาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะดูเหมือนเก่านะแต่สนุกเหมือนเดิมแต่มีแต่เรื่องที่สองน่าจะสนุกมากกว่าเยอะ
อ่าโอเค เหรอ
จริงว่ะ
เรื่องแรกก็พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมเด็กน้อยยัง
นอนแล้ว
นอนแล้วนอนแล้ว
แต่เป็นเด็กบางคนอยู่ในตู้เสื้อผ้านะ
เออเออ
นะก็มี ผู้แม่แม่ผู้อะไรหญิงหญิงหญิงที่พากิ๊กมาอยู่ในห้องด้วยใช่
อ่า
อ่
ไหม
อ่า
า
พอมีปุ๊บปุ๊บปั๊บก็ อ่า
สามีกลับ
สามีกลับมาพอดีเลย ก็บอกว่าคุณ ซ่อนตัวก่อนดีกว่า นะ ก็เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อ๋อ
ใช่ไหม ปรากฏว่าไอ้ลูกของผู้หญิงก็ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าก่อนแล้ว
มันไปแอบเล่นเด็กมันชอบแอบเล่นในตู้เสื้อผ้า
แอบเล่นอยู่ในตู้เสื้อผ้า พอนี่พลุกไปปุ๊บบอกว่าเด็กบอกว่า ในนี้มืดนะ
อืม
ไอ้ผู้ชายบอกว่าอืมมืดจังนะ เด็กก็บอกว่า ผมมี ถุงมือเบสบอลจะขายอะ
อืม
ไม่สนใจ อังั้นเดี๋ยวบอกพ่อก็ได้ อังั้นเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบดอลลาร์
โอ้
ก็อ่ะซื้อก็ซื้อนะสามร้อยสิบดอลลาร์นะ
ไม่งั้นเด็กจะโวยวายละ
เหมือนเด็กโวยวายละ อีกวันเจอแบบนี้อีกนะมาเลยกิ๊กลงไปที่ตู้เสื้อผ้า เสียงเด็กว่า ในนี้มืดนะ เอ๊ะเอาอีกแล้วเหรอ ผมมีไม้เบสบอลขาย
อ่า
เท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ
อืม
แพงไหมเปล่าก็ไม่แพงเดี๋ยวก็บอกพ่อนะแพงเดี๋ยวบอกพ่อไม่เป็นไร
อืม
ไอ้หนุ่มก็ไอ้นี่ก็กัดฟันซื้อเลย
อืม
อืม
กัดฟันซื้อซื้อไปแล้วปุ๊บก็ อีกอาทิตย์กลับมา ไอ้พ่อมาชวนลูกไปเล่นเบสบอลกันตีไปเอาถุงมือกับไม้มา บอกผมขายไปแล้วครับพ่อ ขายมีคนซื้อไป เท่าไหร่ พันเหรียญเฮ้ยขายเกินราคาอย่างนี้นะ
เป็นไปได้ไงไม่เชื่อ
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้เลยขายเกินราคาเอาเปรียบคนอื่นเขาไม่ได้เป็นบาปเลยนะ ต้องไปสารภาพบาปมาเดี๋ยวไปโบสถ์เลย ลากคอไปโบสถ์เลยไปไปสารภาพบาปหลวงพ่อซะ เข้าตู้ไป เข้าตู้ปุ๊บไอเด็กบอกในนี้มืดนะ
อืม
หลวงพ่อบอกเฮ้ยเอาอีกแล้วหนู
จะขายอะไรกูอีก <laughs>
เอาอีกแล้วหนูแต่เรื่องนี้สนุกมากเลยนะ
เออ เรื่องนี้ก็ตลกนะ
ไม่มีใครเล่นกอล์ฟใช่ไหม
เออ
ก็มีกวนกอล์ฟผู้ชายสี่คน
ผมเคยเล่นผมเคยเล่น
อ่าเล่นเคยเล่นใช่ไหมโอเคหลุมแรกหลุมเดียวใช่ไหม
อ่า <laughs> อันนี้ก็ตลกละ
ฮะกวนกอล์ฟสี่คนก็ตีไปข้างหน้าก่อนใช่ไหมนี่ผู้หญิงสองคนก็ตีข้างหลัง ผู้หญิงก็บดเต็มที่แล้ว ปุ๊บไปปุ๊บโดนผู้ชายก็โอ้
โดนกล่องดวงใจ อ่ะ
ลงไปดิ้นนะเอามือไว้เรื่องซอกขานะลงไปดิ้นนอนปะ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 พลิกไปพลิกมาพลิกมามาผู้หญิงบอกตายแล้วว่า ฉันทำเขาเจ็บอย่างนี้นะต้องไปดูหน่อยสิเห็นไหม ก็บอกคุณผู้ชายคุณผู้ชายนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยฉันช่วยเองฉันเป็นนัก
กายภาพ
กายภาพบำบัด
อ่า
นะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปลดเข็มขัดมาสิเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะใจเอามือออกมาเอามือออกมาฉันจัดการเองนะก็มือล้วงมาในเป้าแล้วค่อย นวดคลึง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 ใช่ไหมสักสิบห้าสักห้าทีได้บอก เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชายดีขึ้นยัง วิเศษเลยครับคุณผู้หญิงสุดยอดเลยครับคุณผู้หญิงครับแต่ว่าหัวไม่มีพุงเจ็บอยู่
อ๋อที่จริงเอามือกุ้มไว้นั่นแหละคือโดนนิ้วโป้ง
ดูไหมมือตีดูไหมมือถ้ามือกุมอย่างนี้
เข้าใจผิด เออ
นักกายภาพบำบัดไปจัดการนะ นวดห้านาทีผู้ชายมีความดีมากเลยคุณผู้หญิงครับแต่หัวไม่มือยังเจ็บอยู่
เอออันนี้ขำแต่ผมสงสัยว่าจะมีอาจจะมีคนตามไม่ทัน
เออ
เออเหรอ
ไม่คุณคุณแพทย์ก็ตามไม่ทันนิดนึงใช่ไหมว่าแบบ
เออเออ
เออโอเคเข้าใจได้
เขาว่าโดนตีแล้วก็มือกุมตรงนี้ไงโอ้โหเจ็บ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 
อ๋อ เออวันหลังทำอย่างนี้บ้างดีกว่า
เออ
อะไร
อ้าวโอเคถ้างั้นวันนี้เรา
ใคร ใครจะไปนวดคุณ อ้าวอ้าว
<laughs> คุณคุณ เอา เราสามคนลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม